สวัสดีครับเพื่อนๆศิริสามร้อยหกสิบห้าวัน วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาชมทัศนียภาพของ อา เขตชายแดนนะครับอำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี ให้เพื่อนๆติดตามชม เส้นทางการเดินทางของผมในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆไปชมทัศนียภาพของอำเภอโขงเจียมกันครับ ครับตอนนี้ผมถ่ายบรรยากาศนะครับ ริมแม่น้ำโขง ของอำเภอโขงเจียม บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ น้ำ แม่น้ำโขงค่อนข้างจะเยอะ ฝั่งตรงข้ามจะเป็น ประเทศลาวนะครับ หน้านี้หน้าฝนนะครับ ผมพาเพื่อนเดินชม ทัศนียภาพ ชายแดนนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ศิริสามร้อยสิบห้าวันด้วยนะครับ นี่บรรยากาศนะครับ น้ำเยอะ ฤดูฝนนะครับ ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจที่อยากมา เที่ยวนะครับ อำเภอโขงเจียม ช่วงเทศกาลวันหยุดนะครับ ก็ เชิญได้นะครับ ซึ่งบรรยากาศช่วงนี้ก็หน้าฝน พื้นที่อุดมสมบูรณ์เขียวขจีนะครับ อากาศตอนนี้ค่อนข้างจะร้อน ขอโทษขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ภาพ ค่อนข้างจะสั่นไหวพอสมควรนะครับ สำหรับที่พัก ร้านอาหารก็ก็มีให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ หรือเพื่อนๆที่มาเที่ยว อำเภอโขงเจียมก็จะมีนะครับ ชมบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ แล้วก็วันเสาร์นะครับก็จะมีถนนคนเดินอของ ริมโขงอำเภอโขงเจียมนะครับ จะจัดทุกวันเสาร์นะครับ ช่วงนี้ผ่อนคลายจากโควิดแล้วนะครับ ก็ มาเที่ยวได้นะครับ นี่คือบรรยากาศ ความสวยงามของอำเภอโขงเจียมนะครับ แหล่งท่องเที่ยวอีกแหล่งหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ แล้ว แม่น้ำสองสี แม่น้ำสองสีก็ตอนนี้จะไม่เห็นเป็นสองสีนะครับ จะเป็นสีเดียวกันเลย สีปูนนะครับ โขง มูลสีคาม มูลสีคาม โขงโขงสีปูน มูลสีคามนะครับ ถ้าพูดผิดก็ขออภัยเพื่อนๆนะครับ ตรงนี้คือ บรรยากาศนะครับ ของวันนี้ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปชม บรรยากาศ สิ้นสุดของ แม่น้ำโขงและแม่น้ำมูลบรรจบกันที่อำเภอโขงเจียมแล้วกันครับ ตอนนี้ผมพาเพื่อนๆมาอยู่ตรงปากแม่น้ำนะครับ น้ำมูล โขงสีปูน มูลสีคามนะครับ อยู่ตรงปากแม่น้ำ แม่น้ำสองเส้นมาบรรจบกันที่ จังหวัดอุบลราชธานีน้ำโขงนะครับ สิ้นสุดที่นี่นะครับ ไหลจากเหนือลง ลงมานะครับ ไหลจากเหนือลงมาใต้จากเชียงรายนะครับ ไหลจากเชียงรายลงมา สิ้นสุดอยู่ที่อำเภอโขงเจียม อันนี้คือ แม่น้ำนะครับที่มาบรรจบกัน สิ้นสุดที่ วัดโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี ก็ตรงข้ามก็จะมองเห็น วิวทิวทัศน์ของประเทศลาวสปป.ลาวนะครับ สวยงาม คือประเทศลาวส่วนใหญ่จะเป็นภูเขานะครับ ภูเขา ท่านใดที่ชอบเที่ยวธรรมชาตินะครับ ป่าเขา แม่น้ำลำธารเนี่ยคือ ที่ประเทศลาวตอนนี้ก็เปิดแล้วนะครับ ด่านชายแดนเปิดทุกที่แล้วนะครับสำหรับด่านชายแดนลาว ไทย ให้ดูบรรยากาศกันยาวๆเลยนะครับวันนี้ เสียงน้ำค่อนข้างจะไหลแรงนะครับ ตอนนี้น้ำก็พอประมาณนะครับ ยังไม่ถือว่าเยอะ ทุกปีนะครับหน้าฝนเนี่ยน้ำจะขึ้นสูงเลยนะครับ บางปีอาจจะท่วมบริเวณนี้นะครับ ปากแม่น้ำทั้งสองสองข้าง อันนี้คือน้ำโขง อีกด้านหนึ่งจะเป็นน้ำมูลนะครับ ตัวนี้คือศาลาชม แม่น้ำสองสีนะครับ สำหรับ แหล่งท่องเที่ยวของของจังหวัดอุบลราชธานีก็มี เยอะนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจอยากมาเที่ยวจังหวัดอุบลก็ ขอเชิญนะครับ ส่วนตัวผมเองก็ด้วยภารกิจหน้าที่การงานนะครับ ไม่ค่อยได้ ลง ภาพสวยๆงามๆแหล่งท่องเที่ยวให้เพื่อนๆชมมากเท่าไหร่ครับช่วงนี้ นะครับ ช่วงหน้าฝนนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดถูกใจก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมศิริสามร้อยหกสิบห้าวันนะครับ นี่คือ จุดสิ้นสุดของแม่น้ำโขงนะครับ แล้วก็แม่น้ำมูล แม่น้ำมูลเส้นแม่น้ำมูลนี้จะไหลตั้งแต่จังจังหวัดนครราชสีมานะครับ มาสิ้นสุดที่แม่น้ำโขงจังหวัดอุบลราชธานีจังอำเภอโขงเจียม สำหรับวันนี้ก็ก่อนจากกันนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิป นี้ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ถูก ลอตเตอรี่รางวัลใหญ่นะครับ ถ้าคนไหนอยากซื้อนะครับ <laughs> อย่าเจ็บอย่าจนมีความสุขนะครับ ในการท่องเที่ยวชมคลิปบรรยากาศไปกับผมนะครับ ครับสำหรับ อี พี นี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ กับผมศิริสามร้อยสิบห้าวัน ใน อี พี ต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ